ผ้าขี้ริ้วพันตับค่ะพี่น้อง ตัว ผักแกมมีบ่หลาย อืม ใบโหระพา ใบกะเพราแม่นใบโหระพา อืม แซ่บมาก มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ข้าวเหนียวติดมือ หนึ่งกระสอบ มาเด้อค่ะ อัน คุณต้นล่ามสอง มาเด้อมาเด้อขอมาแล้ว จัดให้ตามคำขอแล้วนะคะ อืม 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 แซ่บ ไม่ได้กินโดนเนาะค่ะพี่น้อง อืม โดนๆกินทีนึง อืม ซูชิ อืม พริกค่ะ มาค่ะ อืม แซ่บ ผู้ใดกินก็มาเด้อค่ะ แซ่บแซ่บ ใครบ่กินก็รับชมเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะเนาะ ของแซ่บอยู่กับคนมักคือว่าค่ะ